เริ่มแล้วใช่ไหม
อืม
ครับ
อ่า
สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยว
วันนี้เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่ ปลาวาฬหลงทาง เป็นแคมป์ที่สระบุรีนะครับแคมปิ้งพอดีวันนี้เราจะมาเล่นน้ำตกกัน แต่ตอนนี้ก็คือ ผมจะมารีวิว present เป็นตัวนี้น้องก้าจะ present ตัวนี้ใช่ไหมครับเป็นที่นอนพองลมอัตโนมัตินะครับ
อืม
Quechua ของ Decathlon นะครับผมตัวนี้
อืม
จะมีขนาดนะ ความยาว 190 เซนแล้วก็ความกว้างนี่ก็คือ 65 เซน
อืม
นะครับ ความหนา
4.5 เซน
4.5 เซนนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็คือ
อืม
อันนี้เป็นของใหม่เลย
อืม
ซึ่งเราเพิ่งจะไปซื้อมาแล้วตอนนี้เรายังไม่มีสปอนเซอร์นะครับ
อืม อืม
<laughs> จริงๆจริงๆมันจำเป็นต้องใช้เราก็เลยต้องซื้อมาเพราะว่าเราขี้เกียจแบกแบบหนาๆมา
ค่ะ ซื้อ 3 อันเลย
ใช่เราซื้อมา3อันเลยนะครับ
เพราะว่าเรามีครอบครัวเรามี3
ใช่
คนนะคะเดี๋ยวไม่พอกันนอน
ใช่ ใช่ใช่ น้องพนักงานก็ดีนะครับก็คือน้องเขาแนะนำว่า ตัวเนี้ย มาจากโรงงานใหม่ๆเลยอ่ะก็คือมันค่อนข้างที่ใช้เวลาในการพองตัวก็คือน้องบอกว่าให้ เปิด ทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมง
อืม
2-3 ครั้งแรกอ่ะประมาณนี้นะครับแต่หลังจากนั้นก็คือมันจะ
อืม
ดูดลมได้เร็วขึ้น
ใช้ปากเป่าด้วยนะ
เนาะ ใช่ใช้ปากเป่าช่วยด้วยก็ได้นะครับนิดนึงนะครับ ดูนะครับว่า มันจะใช้เวลา
ตอนนี้เรา จะลองกางให้ดูเลย
ใช่ใช่ก็คือตอนนี้จะกางให้ดูว่ามันจะใช้เวลาประมาณ
พองตัวเท่าไหร่เนาะ
กี่นาที นะครับ
นี่เป็นการกางครั้งแรกเลยนะ
ครั้งแรกเลยครับนี่ก็คือเพิ่งจะแกะ
ไม่แกะกล่อง
ใหม่แกะกล่องเลย
ไม่เคยกางที่ไหนมาก่อนนะ
ใช่ตอนนี้เวลา 11:36 น.
เดี๋ยวจะเริ่มกางเลยนะ
นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามา ลองกางกันดู นะครับผม
น้องกายช่วยพ่อไหมลูก
น้องก้าช่วยพ่อไหม ช่วยพ่อกางไหมครับนี่ ปึ๊บ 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 ปึ๊บโอ้น้องก้าช่วยพ่อกางโอ้โห นี่นะครับ ความยาวขนาด 190 เซนนะครับนี่ครับดึงออก ปึ๊บ แล้วก็
มันมีจุกปล่อยลมกับจุกดูดลมกับปล่อยลมเนาะ
อันนี้เอา
อันนี้เดี๋ยวนะเราก็ศึกษาไปพร้อมกันเลยเนาะนี่เป็นการกางครั้งแรกเนาะ
นี่ไง ใช่
มันจะมี in กับ out
ครับ
ก็คือเดี๋ยวเรา ต้องเปิด in
เราต้องเปิดอิน
เพื่อดูดลมเข้าเนาะ
นี่เราต้องเปิดอิน
แล้วก็ปิด out ไว้เนาะค่ะ
ปิดเอาไว้ครับ
จุกมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ
อ่าฮะนี่ฮะ จะมีบอกอยู่
โอเค
นะ
โอเคเปิดทิ้งไว้ค่ะ
โอเคอันนี้สติกเกอร์นี่ก็คือเราไม่เอาออกเอาเก็บไว้นี่แหละ ไม่เป็นไร ให้น้องก้าแล้วก็ แต่ละตัวนี้ก็คือจะมีซิปนะครับเขาจะมีซิป
รุ่นนี้จะต่อซิปได้
ใช่จะสามารถต่อซิปได้ก็คือเราสามารถซื้อ2ตัวแล้วก็ต่อกันได้นะครับผม เนี่ยครับจะมีซิปทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม
ใช่
อ่าฮะผ้า
นุ่มนะ
นุ่มมากครับ
นุ่มดีอยู่เนาะ
นุ่มๆครับน้องเขาบอกว่าตัวนี้จบกว่า ตัวราคาถูก
ราคาก็แรงด้วยนะราคาเท่าไหร่บอกราคายัง
ใช่ ราคาซื้อมาใน ซื้อมาก็คือตัวละ 1,400
ตัวละ 1,400ก็เจ็บหนักเหมือนกันนะ3ตัว
ครับ 1,400 บาท ใช่3ตัว นะครับ ตัวที่2นี่มีเด็กน้อยนอนแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยช่วยพ่อกลาง
อะไรครับลูก
ช่วยพ่อกลางตัวเดียวเองเหรอลูก ฮะ ช่วยพ่อกลางตัวเดียวเอง ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องก้าไปนอนเลยลูกไป เดี๋ยวพ่อกลางเองไป ปึ๊บปึ๊บ
อ่ะมาเปิดจุกไว้เลย
เปิดอินเหมือนเดิมครับ แล้วก็ ต้องต่อซิป
เราต้องกางทิ้งไว้นะ
ต้องต่อซิปไหม
ต่อซิปเลยก็ได้ค่ะ
เราต่อซิปได้ไหม นี่ มันต้องสลับด้านหรือเปล่า
เหมือนช่วงพองลมเราอาจจะยังนอนไม่ได้มั้งเนาะเดี๋ยวมันจะไปดูดลมออก
เดี๋ยวค่อยต่อ
อือฮึ
เดี๋ยวค่อยต่อ น้องก้าขยับออกมาแล้วกันลงมา ก้า
ไม่เป็นไรหรอกปล่อยเขาเถอะเขา มันก็เข้าแล้วนะมันเริ่มเข้าแล้วนะ
ใช่ แล้วเดี๋ยวพอเขาพองได้เต็มที่แล้วก็เราก็มาปิดนะครับ มาปิด ตัวที่3ปึ๊บ เนี่ยมันต้องขยับตัวนี้ไง
จะเอาด้านไหนวางของก็ท้ายนั่นเนาะ
เรานอนขวางแบบนี้ป่ะ
นอนแบบไหนก็ได้
เรานอน เอาหัวไปด้านไหนมันถึงจะนอนหัวฝั่งนี้แหละเพราะว่าดูพื้นแล้วมันจะไม่ค่อยเอียงเท่าไหร่อ่ะขยับลบ ลงมานี่ลบ เดี๋ยวค่อยขยับไม่เป็นไร
เปิดจุกยังอันสุดท้าย
อันสุดท้าย
อ่ะเปิดจุกอันที่สาม
เปิด โอเค อ่ะ
เก็บถุงก่อน
ไม่ถุงมาเลย
เก็บใส่ซ้อนๆกัน ไม่ถุงนั่นแหละ ดูเอานมหกใส่ละ
อ้าว เอาหมอนกับพัดลม
ลมมาไม่เอาลูกออกไปก่อนมันจะเข้าลมมันไม่เข้านะถ้าเหยียบ มันเหมือนไล่ลมออกอ่ะ อ่ะ ออกเดี๋ยวเราออกไปจากเต็นท์ก่อนเนาะ
โอเค
จ้าค่ะ บรรยากาศหน้าเต็นท์ของเราวันนี้นะ สุดยอดเลย ดีมาก โคตรดี เดี๋ยวชมบรรยากาศหน้าเต็นท์กันหน่อยนะโอ้โห คือวิวดีมากค่ะทุกคนสวยมากจริงๆอ่ะ ที่นี่ คือที่สุดเลยอ่ะ น้ำก็เล่นลงเล่นได้จริงแล้วก็ ใส ค่อนข้างสะอาดนะคะ มีเรือคายักด้วย ผ่านไปเท่าไหร่
ก็
ตอนนี้เวลาผ่านไปเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้เวลา 12:11 นาที
จะลองเข้าไปดูว่าเป็นยังไงนะ
โอเคเดี๋ยวลองเข้าไปดูว่า
ของเต็มที่หรือยัง
มันพองได้ขนาดไหน ก็ถือว่า
ลองกดดู
เข้าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
ตัวนั้นนะเข้าเยอะแล้วปิดได้เลย
ตัวนี้น่าจะพอแล้วแหละ ตัวนี้ปิดไว้ก่อน เนาะ โอเคมีตัวกลาง ที่ยังเข้าไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่แต่ว่าก็ โอเคแล้ว
ปิดได้เลยนะ
ใช่
ปิดแล้วเดี๋ยว
ตัวนี้ก็ พอแล้วมั้ง
อือฮึ
เดี๋ยวรอตัวกลางอีกนิดนึงแล้วกันเนาะ โอเคปิดไว้ละ ทีนี้ก็เหลือตัวกลางอย่างเดียวครับผม เดี๋ยวจะ
ทิ้งไว้สัก
ทิ้งอีกสัก
10 นาทีแล้วกันเนาะ
ให้ 12:30 แล้วกันเนาะ 12:30 แล้วกันเนาะ แล้วค่อยมาปิด ก็โอเคนะครับ ส่วนตัวมองว่า
มันก็พองได้เร็วอยู่นะ
มันพองได้ค่อนข้างที่จะเร็วนะเพราะว่าน้องเขาเคลมว่าให้ทิ้งไว้ประมาณ1 ชั่วโมง แต่จริงๆไม่ถึงหรอกใช่ 20-30 นาทีนี้ก็ลมก็เข้าเยอะแล้วครับก็คือเราสามารถแบบ
เห็น 20 นาทีก็ตึงละ
เปิดทิ้งไว้แล้วก็ขนของวางไว้เลยอ่ะได้เลยแต่ว่า
อืม
แนะนำอย่าใช้ของหนักทับนะก็คือให้เอาวางไว้ข้างๆก่อนให้แบบลมเข้าก่อนเต็มที่ก่อน
อืม
หรือเอาแบบประมาณแบบว่าที่เราชอบอ่ะนั่นแหละแล้วเราค่อยขนของเข้าแล้วกัน เนาะเดี๋ยวรออีก18 นาทีนะครับ โอเคตามนี้เดี๋ยวมาดูอีกรอบนึง
อืม
นี่ ขณะนี้เวลา 12:31 น.นะครับ เดี๋ยวเราแวะมาดู อีกตัวหนึ่ง นะครับ ก็คือ ตัวนี้ก็ลมค่อนข้างที่จะเต็มแล้วนะครับค่อนข้างที่จะแน่นพอสมควรเลยก็คือ ก็จะพอแล้วแหละก็คือปิดไว้เลยนะครับ สรุปนะ ที่นอนตัวนี้ ผมว่า ค่อนข้างที่จะดีนะครับนุ่ม เนาะแล้วก็ การ ดูดลมนี่ก็คือใช้เวลาไม่นานนะครับ เพราะว่าน้องพนักงานที่ Decathlon เนี่ยเขาแจ้งเรามาว่าครั้งแรกที่เราใช้งานเนี่ยประมาณ 1-2 ครั้งนี่แหละ น้องบอกว่าลมมันจะดูดค่อนข้างที่จะช้าหน่อยแต่หลังจากนั้นก็คือมันจะดูดได้เร็วนะครับ แต่ อันนี้คือเราได้มาแล้วเราก็แกะออกมาใช้เลยคือครั้งแรกเลยเนี่ยก็คือจากที่ทำมาก็คือผมว่านะก็คือถ้าอยากจะเอาแบบนุ่มๆนอนพอดีเนี่ยผมว่าประมาณสัก 15-20 นาทีเนี่ยกำลังดีนะครับแต่อันนี้ก็คือผม ปล่อยไว้ประมาณ 30-40 นาทีเลยแต่ละตัวนะครับ ซึ่งมันก็โอเค นะ ผมว่าใช้ได้นะครับผ้าก็ค่อนข้างที่จะดีนุ่มนะครับเพราะเราไปเทสมาแล้วที่ Decathlon มันจะมีอยู่2รุ่นนะครับตัวนี้จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัว700 บาทตัวนั้นผ้ามันจะเป็นลื่นๆนะฮะลื่นๆมันเวลาเรานอนแล้วมันจะมีเสียงนะครับแต่ตัวนี้ก็คือผ้ามันค่อนข้างที่จะนุ่มนะครับไม่มีเสียง ก็เลยตัดสินใจซื้อตัวนี้เพราะว่าราคาตัวนี้มันก็แพงกว่าด้วยแหละตัวนี้มันราคาตัวละ 1,400 อีกตัวหนึ่งก็คือ700แต่ตัวนั้นขายดีมากครับที่ Decathlon ที่เราไปดูเมื่อวานนี้ไม่มีของนะของหมดของจะเข้ากลางเดือนนี้ ผมก็เลยตัดสินใจซื้อรุ่นนี้มานะครับ มัน ถือว่าโอเคมากครับผมโอเค ก็สรุปเลยก็คือตัวนี้ผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคาการใช้งาน นะครับ ราคาค่อนข้างที่จะ ดีสมเหตุสมผลแหละไม่ถือว่าแพงมากนะครับ เมื่อเทียบกับตัวแบบสูบลมใหญ่ๆตัวนั้นก็คือมันจะมีร่องค่อนข้างที่จะสูง ซึ่งไปลองทดสอบแล้วก็คือ ส่วนตัวก็คือไม่ชอบเพราะว่านอนแล้วกลัวมันจะปวดหลังอะครับแต่ว่ามันก็แล้วแต่คนนะบางคนก็นอนสบายบางคนก็นอนปวดหลังส่วนตัวแล้วก็คือไม่ชอบรุ่นนั้นไงก็เลยเอารุ่นนี้ ครับผม ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวค่อย มีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวมารีวิวอีกรอบนึง ครับผม